เอาละฮะสวัสดีลูกค้าสายอีซูซุทั้งหลายเลยนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะ เซลล์กรช่องของรถกระบะมือสองผ่อนสบายนะครับคัดเฉพาะเกรด A บวกๆไปเลย วันนี้พิเศษนะครับ ผมมีรถเข้าใหม่มาแนะนำเพิ่งมาจอดเมื่อตะกี้นี้เลยนะครับสำหรับตัว Isuzu D-Max หนึ่งจุด เก้า แซด รุ่นฉลอง หกสิบ ปีนะฮะในโฉมปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นตัว cab four หรือว่าตัว สี่ ประตูยกสูงนั่นเองนะครับ อันนี้พิเศษเลยนะครับ มาพร้อมกับออปชันและสเปคเดิมๆจากโรงงานทั้งหมดนะครับ สายซิ่งก็อาจจะไม่ยังถูกใจเท่าไหร่เนาะเพราะว่าอันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับ แต่ว่าใครที่เป็นสายรถเดิมคลิปนี้ห้ามพลาดนะครับออปชันสวยๆ ในราคาเพียงแค่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้น มาพร้อมสีดำเมทัลลิกดุดันจากค่ายอีซูซุเลยเป็นสีเดิมโรงงาน นะครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะที่ต้องการจะเข้ามาดูรถจริงนะครับ มาทดลองขับมาสแกนรถด้วยตัวเองว่าเกรด A จริงหรือเปล่า มาได้ทุกวันเลย เราอยู่กันที่ถนนร่มเกล้านะครับ ร้านสนุกคาตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าเลย จะอยู่เยื้องๆกับมอเกษมบัณฑิตนี่ตึกสีฟ้าเนี่ยเกษมบัณฑิตนะครับ เลยมานิดเดียวก็จะเจอเราแล้วนะครับผมหรือว่าใครที่ไม่สะดวกมา มาดูคลิปนี้กันเลยครับ ว่าคันนี้สภาพน่าใช้ขนาดไหนนะครับ จะเริ่มจากด้านหน้าเลยจะพาดูกันอย่างช้าๆเนียนๆให้เห็นโครงสร้างและสภาพรถกันไปเลย เริ่มจากด้านหน้านี่ครับ ตัวนี้ไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์พร้อมหลอด multi นะฮะสูงต่ำใช้หลอดแยกไปเลย พร้อมไฟ daytime มีให้เรียบร้อย ไฟหน้าเดิมๆโรงงานนะ ไม่มีแตกหักไม่มีเหลืองนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนไม่ต้องไปแปลงอะไรทั้งสิ้น อันนี้มาเดิมๆก็สวยอยู่แล้วนะครับ ไฟตัดหมอกรุ่นนี้นะฮะคู่หน้าติดตั้งมาให้จากโรงงานพร้อมคิ้วโครเมียมนะฮะสวยๆอย่างนี้เลยอันนี้ก็คือออปชั่นเดิมๆหมดเลยนะครับ กระจังหน้านะครับ แบบนี้เลยนะฮะมีแค่ตรงโลโก้เนี่ยที่เขาใส่ตัวกรอบนี้มาเนี่ยกรอบตัวนี้ก็คือใครไม่ชอบก็แกะออกได้นะอ่าแต่ว่าใครชอบก็จัดไปสวยงามนะฮะดูดุดันสปอร์ตมากขึ้นโฉบเฉี่ยวเลยว่ากันเถอะนะฮะเนี่ยด้านหน้ามุมกว้างก็จะประมาณนี้กระจังหน้าโครเมียมของแท้โรงงานนะฮะเงาเงานะครับของแท้นี่ใช้ไปเลยไม่ต้องกลัวดำไม่ต้องกลัวลอกนะฮะก็ไม่แน่ใจว่าวัสดุเป็นอะไรแต่ว่ามันใช้งานแบบยาวๆ ไม่มีถลอกไม่มีดำจริงๆนะโครเมียมตัวนี้นะครับใช้งาน clean clean ยาวๆไปเลยนะครับผมในส่วนด้านข้างนี่หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนด้านข้างรถเนี่ยน้องจะมีโป่งซุ้มล้อนะตัวนี้นะฮะนี่คือเป็นดีไซน์ของเขาจากโรงงานเลยจะดูอวบๆอ้วนๆหน่อยนี่ตรงนี้เนี่ยนะฮะจะดูแบบอวบๆหน่อย บางคนไปใส่ล้อแม็กอ่าสักสิบนิ้วสิบเอ็ดนิ้วได้เลยตัวนี้นะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยได้เป็นแม็กเดิมโรงงานนะ อ่าแม็กเดิมโรงงานตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่ามาเป็นสเปคตรงรุ่นเลยว่างั้นเถอะนะครับเป็นแม็กสีบรอนซ์เงินนะครับแม็กขอบสิบแปดได้ยางปีสิบเก้านะครับดอกยางมาดูเลยว่าใช้ได้ไหมอ่าดูนี่นี่สอดนิ้วให้ดูเลยนี่โอ้โหเหลือเยอะใช้งานยาวๆนะคันนี้เจ้าของเก่าใช้งานค่อนข้างน้อยนะครับเนี่ยดูโครงสร้างของตัวซุ้มล้อด้านนี้สักหน่อยนะครับนี่เดิมๆเลยไม่มี ที่คว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอนพิสูจน์ได้นะฮะตรวจสอบแหล่งที่มาได้เลยนะคันนี้นะครับนี่ดูตัวกระจกมองข้างนะฮะสีเดียวกับตัวรถเลยพร้อมไฟเลี้ยวนะครับใช้งานได้อย่างดีนะฮะไม่มีจุดไหนเสียหายนะครับโลโก้ ครบถ้วนเลยนะฮะไฮไรเดอร์หรือว่าตัวยกสูงนั่นเองนะครับบันไดข้างนี่ รุ่นนี้ก็เป็นบันไดข้างแท้เดิมโรงงานนะครับเป็นสีดำตัดสีเงินนะฮะให้ดูรถไม่ทึบจนเกินไปหน้าตาก็จะได้อย่างนี้เลยนะครับผมทีนี้นะฮะมันมีจุดเด่นนิดนึงหลังคาเดี๋ยวพาขึ้นไปดูนิดหน่อยดีกว่า อ่านี่ คันนี้เนี่ยเขาเจ้าของเก่าเขาใส่ตัวราวหลังคามาให้แต่ไม่ใช่แหลกนะเป็นราวตกแต่งเพื่อความสวยงาม นะฮะติดตั้งมาให้นะฮะซ้ายขวาเลยสวยงามนะตัวนี้สวยงามนะครับดูมุมสูงมุมกว้างก็จะได้ประมาณอย่างนี้เลยนะครับผม นะทีนี้ภายในกันหน่อย นะขอดูหน่อยว่าภายในคันนี้สภาพเป็นยังไงนะฮะอ่าเริ่มแผงประตูเลยนี่ แผงประตูตัวนี้ก็เรียบๆเลยนะครับเป็นโทนสีดำนะฮะตัดด้วย คิ้วสีเงินนะครับสภาพก็ดูเนียนๆไม่มีถลอกนะดู นะครับไม่มีถลอกไม่มีแตกหักนะครับสภาพก็พร้อมใช้งานนะฮะดูด้านล่างด้วยนะครับอาจจะมีขีดข่วนบ้างเนาะตามการใช้งานรถมือสองเนาะแต่ว่าก็ต้องบอกว่าสภาพโดยรวมคันนี้ได้เลย นะครับเดี๋ยวพาดูเลขไมล์ นะครับอ่าอันนี้ตอนเปิดสวิตช์เนี่ยมันจะดีดเข็มอย่างนี้เลยมีหน้าจอแสดงผลตรงกลางชัดเจนนะครับเลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันโลเท่านั้นนะครับรถปีสิบเจ็ดเอามาหารปีเลยตกปีละหมื่นกว่าโลนะครับก็ค่อนข้างจะใช้งานน้อยนะคันนี้นะครับไม่น่าเกลียดเลยนะครับนี่เลยนะครับคอนโซลกลางมีหน้าจอพร้อมกล้องมองหลังเชื่อมต่อบลูทูธได้นะฮะเป็นจอทัชสกรีนนะครับตัวนี้แอร์บิดแอร์หมุนปกติใช้งานง่ายๆเรียบๆไปเลย นะครับส่วนตัวเกียร์นี่รุ่นนี้เป็นเกียร์หก speed นะครับของ Isuzu นะฮะเกียร์หก speed แล้วนะครับอัตราการทดเกียร์เยอะก็ได้เรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองที่ค่อนข้างจะประหยัดเลยทีเดียวนะครับที่วางแก้วอะไรต่างๆเนาะพักคงพักแขนนะสภาพได้หมดนะครับเบาะนะครับรุ่นนี้เป็นเบาะผ้านะฮะวัสดุเป็นโพลีเอสเตอร์อย่างดีนะครับผมมาจากโรงงานนะครับเราทำการสปาให้นิดหน่อยก็ได้สภาพนี้แล้วเบาะค่อนข้างจะมาแน่นๆเลยนะครับอันนี้ไม่ใช่รอยนะมันเป็นรูปเบาะมันนะครับผมนี่นะฮะแทบจะไม่ยับไม่ย่นเลยนะครับดูฝั่งคนคนนั่งด้วยนะครับนี่สภาพเบาะก็จะได้อย่างนี้เลยนะครับ เน้นสวยเดิมนะครับคันนี้อ่าภายในค่อนข้างจะดู clean ๆนะ อาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานบ้างนะครับนี่พวงมาลัยก็ โอ้พวงมาลัยไม่มีร่องรอยเลยปกติพวงมาลัยใช้งานนานๆเนี่ยมันก็จะมีถลอกบ้างอะไรบ้างเนาะซึ่งก็เลยเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าคันนี้ค่อนข้างจะสภาพดีมาก หุ้มหนังตะเข็บไม่มีฉีกขาดเลยคมๆทุกตะเข็บนะครับสภาพได้นะฮะ multifunction มีครบใช้งานได้ปกติเลยนะครับมาแล้วก็ในส่วนตัวโครงสร้างไม่พูดถึงไม่ได้ประตูดูเลยครับรอยน็อต ไม่มีขยับนะครับคันนี้ ดูสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ อันนี้น็อตประตูไม่เคยถอดแกะงัดแงะแน่นอนเนี่ยให้ดูยันซอกมุมเลยนะครับอ่าเห็นไหมฮะชัดเจนนะครับ เดี๋ยวพาดูรอบคันเลยนะครับพาดูรอบคันเลยไม่ต้องกลัวนะครับให้ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยไม่สะดวกมาดูรถนะฮะผมพาดูเองเลยนะครับไม่ต้องไปลำบากจ้างใครมาดูนะฮะพาดูด้วยกันนะครับนี่ประตูฝั่งขวาหน้าตาอย่างนี้นะครับภายในเบาะหลังนี่ไฮไลท์เลยคันนี้ดูสภาพเบาะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าตั้งแต่ซื้อป้ายแดงมานี่ของเก่าให้คนนั่งหลังมั่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะสภาพเหมือนแทบไม่เคยใช้งานเลย นะครับเนี่ยดูเนียนๆ clean ๆอย่างนี้อ่าเบาะด้านล่างนะครับสวยๆแน่นๆไม่ยับไม่ย่นไม่ฉีกขาดนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูมุมกว้างก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสภาพค่อนข้างได้เลยนะตัวนี้ภายในผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคันนี้นะครับไม่เกินจริงนะครับมาดูรถจริงได้ผมพูดเลยว่าภายในคันนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าเดี๋ยวดูในส่งตัวด้านหลังกันบ้างนี่ด้านหลังก็จะมีโป่งล้อเหมือนด้านหน้าเลยนะครับนี่อ้วนๆอวบๆแบบนี้เลย นะฮะ สภาพสวยงามนะตัวนี้ค่อนข้างจะดีไซน์สวยเลยนะครับทำออกมาแข่งกับรีโวได้เลยนะตัวเนี้ยนะครับ อ่าเดี๋ยวล้อแม็กด้านหลังก็หน้าตาอย่างนี้เลยนะครับซุ้มล้อแท็กซี่นะครับดูเลยไม่มีสนิมนะครับอ่ารถเดิมจากโรงงานต้องไม่มีสนิมนะรวมทั้งตัวใต้กระบะด้วยอ่ะผมลงทุนพามุดดูเลยดีกว่า อ่ะดูครับกระบะหลังนะฮะนี่ดูสภาพเลย นะครับมีผุมีสนิมมีแดงนะครับ ให้เห็นกันไปเลย นะครับนี่ดูโครงสร้างนะเน้นโครงสร้างหลักๆนะครับนี่เลยด้านด้านท้ายนะนี่คือแต่ว่าท้ายกระบะนะครับด้านล่างมองขึ้นไป นะครับจะเห็นแบบสภาพเลยนะครับ นี่มาดูด้านหลังกันต่อเลยดีกว่านะครับรุ่นนี้เนี่ย ด้านหลังก็ค่อนข้างสวยงามนะมีโลโก้ รุ่นหกสิบปีติดตั้งมาให้นะครับนี่โลโก้ Isuzu D-Max ฝั่งขวาจะเป็นเครื่องยนต์เขานะครับ ดี ดี ไอ Blue Power เป็นเกรดรุ่นตัว Z นะตัวนี้โลโก้ของแท้โรงงานนะครับไม่ต้องกลัวหลุดไม่ต้องกลัวลอกนะครับแล้วก็กล้องหลังมีให้เรียบร้อยตรงนี้นะครับ liner โอ้โห คันนี้ต้องบอกว่าได้ liner ใหม่ๆโอ้ใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงแล้วพี่นะดูดิฮะ อันนี้คือ liner สภาพดีมากนะครับสภาพดีมากแต่ว่าต้องบอกว่านี้ไม่ใช่ liner แท้โรงงานนะอ่าเป็น liner ของทาง ด้านนอกนะครับตามร้านร้านนอกแต่ว่าต้องบอกว่าวัสดุ ดูวัสดุเขาใกล้ๆดูวัสดุของเขาเลย นะฮะดูความเนียนความหนาแน่นนะครับเดี๋ยวยกกระบะให้ดูเลยนะครับอ่านี่ไม่มีสนิมไม่มีผุนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าย้อมแมวหรือเปล่าบางคันนี่เปิดกระบะเปิด liner ขึ้นมานี่โอ้โหแดงก่ำเลยอย่างนี้ไม่ได้นะฮะอ่าเพราะว่ารถใช้งานกระบะนี่ใต้ liner ต้องสังเกตดีๆมือสองจำไว้เลยนะฮะใครซื้อกระบะนะครับยก liner ดูดูทุกคันเลยนะครับผมว่าแดงหรือเปล่ามีสนิมหรือเปล่านะครับมีผุมีรูอะไรไหมนะครับรถจากโรงงานเขามีการชุบตัวถังมาแล้วไม่มีทางผุได้นอกจากรถน้ำเค็มอีกเรื่องหนึ่งนะครับต้องสังเกตดีๆแต่ว่าคันนี้ไม่ใช่อย่างนั้นแน่นอนพิสูจน์ได้เลยตรวจสอบได้นะครับนะเดี๋ยวพาดูฝั่งขวาไปแล้วมาดูฝั่งซ้ายกันบ้างของตัวรถนะครับมาดูหุ่นมันหน่อยมุมกว้างเป็นยังไงด้านหลังถอยมาหน่อยนี่ นี่ด้านหลังกว้างๆอย่างนี้เลยนะครับใครเหลือบเห็นล็อกโคหรือเปล่านะยังไม่ติดจองนะคันนี้ซื้อได้นะครับนะอ่านี่มุมของเขาหน้าตาอย่างนี้ นะครับผมสวยงามนะครับสวยงาม นะครับดู body ฝั่งนี้บ้างนะครับแท็กซี่ นะครับเน้นโครงสร้างกันไปเลยคลิปนี้นะครับอ่า เน้นสวยเดิมนะครับว่าลูกค้าซื้อรถคันหนึ่งเนี่ยสี่ห้าแสนนะครับอย่าอย่าให้ลูกค้าได้เสียเปรียบเลยดีกว่านะครับผมเราเน้นค้าขายกันระยะยาวเนาะอย่าให้เสียหายเรื่องพวกนี้เลยนะครับดึงให้ดูเลยนะครับตรงนี้เนี่ยลูกค้าไปดูรถเนี่ยดึงได้เลยนะไม่ต้องกลัวมันหักไม่ต้องกลัวมันฉีกนะครับดูกระดูกงูเลยว่า ว่ามันชนมาหรือเปล่าพยายามดูแถวๆด้านล่างขึ้นไปนะครับเพราะว่าเวลามันชนหรือว่ามันอะไรเนี่ยรถมันไม่มีอะไรที่ขึ้นมาสูงมากมายก็จะอยู่ประมาณโทนๆนี้เนาะ นะครับอันนี้คือเดิมนะครับเม็ดอาร์กระดูกงูอยู่ครบหมดนะครับก็แค่ตบกลับเข้าไปก็เข้ารูปร่างหมดแล้วเนาะอันเนี้ยเวลาใครไปดูมือสองหรือว่าอะไรก็ ดึงตรงนี้ดูได้เนาะจะให้เก็บความรู้กันไปด้วย นะครับเนี่ยดึงฝั่งนี้ให้ดูด้วยเลยนี่ นะครับ อ่า แบบเม็ดอาร์คก็เดิมๆนะครับคมๆน็อตประตูไม่เคยถอดก็มั่นใจได้เลยว่าไม่เคยชนแน่นอนนะ นะครับน็อตประตูนี้ก็เป็นจุดสังเกตง่ายๆนะครับถ้าเกิดไม่เคยถอดแกะให้ดึงกระดูกงูดูเลยว่า ปะมา อะไรมาหรือเปล่านะครับเพราะรถเดิมโรงงานเขาจะไม่มีรอยเชื่อมนะเขาจะเป็นรอยอาร์ค นะครับนี่ ครบเลยฝั่งนี้ประตูไม่ถอดนะครับรับประกันว่าบอดี้เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าเนี่ยให้ดูมุมกว้างไปแล้วนะโลโก้ต่างๆก็อยู่ครบนะครับนะทีนี้ส่วนสำคัญเลยมาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างครับว่าตัวนี้เนี่ยสภาพภายในห้องเครื่องจะเป็นยังไงบ้างครับผม เอาละฮะทีนี้ส่วนต่อมานะครับที่ไม่ดูไม่ได้เลยก็คือในส่วนของตัวห้องเครื่องนั่นเองนะครับสำหรับรถมือสองนะครับเป็นจุดสำคัญที่เราต้องมาสแกนต้องดูกันอย่างละเอียดถี่ยิบเลยนะครับเริ่มที่เครื่องยนต์กันเลยดีกว่านะฮะตัวนี้มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะฮะเป็นเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ Blue Power Turbo นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับตัวนี้จาก Isuzu ตรงรุ่นนะครับที่สำคัญขอเกริ่นก่อนเลยว่าคันนี้ไม่เคยผ่าเครื่องไม่เคยถอดแกะไม่เคยดัดแปลงสภาพ remap อะไรต่างๆไม่เคยมีนะครับตรวจสอบสภาพเช็คได้เลยเครื่องเดิมๆแน่นๆนะฮะเครื่องตัวนี้เนี่ยขอบอกเลยนะครับรักษาของเหลวดีๆนะฮะเปลี่ยนตามระยะเปลี่ยนน้ำมันของน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์อะไรเนี่ยให้มันตรงรอบมันนะฮะใช้เผื่อครับไม่มีซ่อมนะฮะของเหลวอย่าให้ขาดนะครับผมแล้วก็ส่วนต่อมานะครับนี่เทอร์โบอยู่ตรงนี้นะครับตรงรุ่นเลยนะเป็นลูกเดิมนะครับจากโรงงานนะรอยแต้มสียังอยู่เลยไม่ใช่ของแต่งแต่อย่างใดนะครับ เอ บี เอส นะฮะความปลอดภัยรุ่นนี้เขาไม่ปล่อยตกมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนต่อมานะฮะโครงสร้างนี่เริ่มที่ฝากระโปรงมาดูใกล้ๆนะครับคันนี้ยังซิงอยู่นะฮะกระโปรงไม่เคยเปิดนะครับผมยังไม่เคยถอดแกะนะครับสภาพได้เลยดูรถล่างด้วยนะครับนี่ไม่เคยมีถอดแกะนะครับโครงสร้างครับดูคานดูฝั่งนี้ดีกว่าเดี๋ยวมุมกล้องเรือนมานี่ก่อนอ่าเห็นชัดไปเลยนี่ อันนี้คือตรงคานนะครับฝั่งซ้ายนะครับแก้มซ้ายดูเลยว่าเดิมขนาดไหนนะครับไล่มาคานหน้านะครับลูกค้า เห็นโครงสร้างเลยนะครับตัวนี้รอยอาร์ครอยน็อตดูเลยใกล้ๆนะครับ อ่าว่ามีชนหรือเปล่านะ บางท่านนี่ผมเคยเจอลูกค้าผมบางคนนะแบบว่าแค่ดูในคลิป ก็รู้เลยว่าเดิมจริง หรือว่าไม่เดิมจริงนะฮะเขาเห็นเลยรู้เลย นะฮะเนี่ยครับนี่ดูเลยให้ดูใกล้ๆนะครับเพื่อเผื่อเป็นประโยชน์ให้กับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับ ดูไปด้วยกันเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวแผ่นเพจนะครับ ดูเลยว่าตัวเลขครบถ้วนนะครับรอยแต้มสีอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ นี่เลย serial number ครบทุกจุดนะครับ ดูคานฝั่งขวากันบ้างนะครับ ไล่ดูเลย นี่เลยนะครับ อ่ามาดูที่น็อตกระโปรงกันหน่อยนี่นะครับ อ่าผมเชื่อว่าใครกำลังตัดสินใจอยู่นะ ก็เนี่ยเราดูด้วยกันเลยนะครับ ผมก็จะได้เป็นทางเลือกให้กันได้นะครับ ให้เห็นสภาพเห็นโครงสร้างกันไปเลย ฝากระโปรงนะครับ อันนี้เป็นฝากระโปรงเดิมๆนะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ ตัวนี้ อ่า เนี่ยครับฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงแท้เดิมโรงงานเลยนะครับ ดูโครงสร้างกันไปเลย นะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มุมกว้างก็หน้าตาอย่างนี้เลยเนาะห้องเครื่องนะครับ ดูสแกนเลยนะ ใครดูคลิปนี้อยู่นะครับ หรือว่าใครที่เป็นช่างเป็นอะไรนี่ก็ช่วยกันดูได้นะ อ่า ช่วยเพื่อนตัดสินใจได้นะครับ คุยกันนะครับผม นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับนะพาดูกันแล้วรอบคันทั้งห้องเครื่องและโครงสร้างภายนอกภายในกันไปแล้วนะฮะ ก็มาสรุปกันเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะเป็นตัว Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z Cab โฟร์ นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ รุ่นฉลอง หกสิบ ปี Isuzu ในโฉมปี สองพันสิบเจ็ด นะครับต้องบอกว่าโฉมนี้ขายดีที่สุดแล้วของ Isuzu เนี่ยนะครับ ขายมาในโฉมนี้มากี่คันก็ไม่เคยพอนะครับ วันนี้มีมาใหม่แล้วนะครับ ใครหารุ่นนี้อยู่ก็จับจองกันได้นะครับ หรือว่าจะเข้ามาดูรถจริงที่ร้านสนุกคาได้เลย อยู่ที่ถนนร่มเกล้าตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้านั่นเองนี่บิ๊กซีอยู่ตรงนี้นี่ในบิ๊กซีอยู่นี่อ่าในบิ๊กซีนะครับนี่ร้านเราตรงข้ามเลย ป้ายใหญ่ๆเบ้อเร่อดิยาวเป็นสุดนู่นเลยนะครับผมอ่านะครับนี่แล้วก็สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปย้ำเลยนะว่าใครที่สนใจคันนี้นะครับ ติดต่อผมที่ ศูนย์ แปด สาม แปด สอง สี่ หก ห้า หก เก้า เบอร์โทรแปะไว้แล้วนะครับ รุ่นรถแปะไว้แล้วนะครับผมเอาไว้ดูกันระหว่างคลิปว่าดูรถรุ่นอะไรอยู่ว่าแปะไว้ให้หมดแล้วนะครับผมแล้วก็อาชีพที่ออกรถคันนี้ได้ ทุกอาชีพออกได้หมดนะครับ โทรมาคุยกันเพียงแค่ท่านมีเอกสารชัดเจน เอกสารการเงินและอาชีพชัดเจนก็ออกคันนี้ได้เลยง่ายๆ ดาวน์เริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จัดจองจบอนุมัติไวนะครับ ไม่เกิน สาม วันรับรถเครดิตดี ไม่เกิน สาม ชั่วโมงอนุมัตินะครับผมมาคุยกันได้มาดูกันได้นะครับอ่าวันนี้ก็ฝากกันไว้กับ ดีแม็ก คันนี้เนาะเผื่อใครหาไว้ใช้งานอยู่นะครับ ก่อนจากกันไปฝากไลค์ฝากแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้เซลล์กรนะฮะเซลล์ตัวน้อยๆคนนี้หน่อยนะครับผมนะฮะเพื่อมีโอกาสจะมารีวิวรถอย่างนี้สวยๆให้ดูกันอีกเรื่อยๆเลย ติดตามไว้เลยว่าช่วงนี้เนี่ยกระบะเรามีเข้ามาใหม่เยอะนะครับ ติดตามไว้เลยยาวๆผมจะมาไล่ลงให้ทุกวันนะครับเผื่อใครหารุ่นไหนอยู่ก็คอมเมนต์บอกกันได้ว่าจะให้รีวิวตัวไหนมาบอกกันนะครับ หรือโทรมาหากันได้เลยนะครับ วันนี้เซลล์กรลาไปแล้วนะครับโอกาสหน้าเจอกันสวัสดีจ้า